นาง18มงกุฎต้มตุ๋นหลอกลวงมิจฉาชีพถ้าแกฉัน search ได้ทุกคำในพจนานุกรมนะแล้วแกยังมีเวลาฟังฉันด่านะฉันขุดออกมาทุกคำแล้วก็ด่าแกอีตอแหล
จบยัง สิเข้าใจพี่จุ๊บแจงนะคะ ไม่ใช่เรื่องความไม่สวยนะ เข้าใจเรื่องความจน แต่ถึงสิจะจน และสิผิดเหรอคะที่สิไม่อยากให้ใครรู้ว่าสิจนน่ะ มีคนอีกตั้งเยอะแยะ ที่พยายามทำเหมือนตัวเองมีเงินแต่ก็ไม่มี มันก็เป็นเรื่องปกติของคนในสังคมนี้ป่ะ โลกเนี้ย มันไม่ได้ใจร้ายแค่กับคนไม่สวยนะคะ มันใจร้ายกับคนจนด้วย แล้วสิเองก็ต้องต่อสู้ในแบบของสิ พี่จุ๊บแจงก็เหมือนกัน ไม่สวย ก็เป็นปัญหาของพี่ ไม่ใช่ปัญหาของสิ พี่ไม่ต้องมาด่าว่าสวยแล้วไม่มีสมองพูดทำไมเพราะถ้ามีสมองแล้วยังสู้ไม่ได้อะต้องทำอะไรคะทำหน้าค่ะ เผื่อจะได้สวยและชีวิตมันจะได้มีอะไรดีขึ้นมาบ้าง